ดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการต่อหรือก็รีวิวแบบคร่าวๆให้ฟังกันนะครับว่า เจ้า BOSS ก้อนเหล่านี้นะครับใช้พ่วงกับ แม็กกี้นะครับ พี ดี เอล นะครับตัวนี้เป็นฟุตสวิตนะครับใช้ยังไงแล้วก็ต่อยังไงบ้างแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับนะผมก็จะ เซตนะครับให้มันเป็น channel channel เลยนะครับนะครับ อ่าก็จะมีอันดับแรกเสียง clean นะครับ clean chorus ขออนุญาตใช้เท้านะ สามเป็นเสียงเสียงแบบ crunch ๆหน่อยสี่ก็เสียงแตกนะครับแล้วก็ห้านะครับเสียงโซโล่นะครับจะเห็นดูว่าเวลาผมกดนะครับไฟจะกระพริบต่างๆนะครับนั่นหมายถึงว่าผมได้เซตโปรแกรมไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคครับผมนะมันก็จะตรงตามนี้เลยนะครับอันที่สองก็คืออันที่สองนี้นะครับ อ่านะครับแต่แต่ว่าเสียงแตกที่จะเป็นอ่าอยู่อัน C C อันที่สามนะครับ อ่านะครับก็คือต่อสายตัวนี้นะครับของพี่แม็กกี้เนี่ยเขาจะทำเป็นสายเหมือนสายเขาเรียกว่า อ่าเดี๋ยวถอดมาให้ดู สายอ่าเขาเรียกว่า สามจุดห้า มิล นะครับสายออกนะครับสายแบบว่าสาย ต่อฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เสียบเข้าไปนี่ นี่ครับเสียบเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหม อ่านะครับกล้องเบลอร์นิดหนึ่งนะครับ เบลอว่ารักแถบแบบว่ารักเธอเอ้ยจะลกอีกแก <laughs> นะครับ อ่ะวิธีการต่อพ่วงเอาตั้งแต่ก้อนแรกเลยนะครับนี่ครับเราก็จะต่ออ่า MIDI นะครับสาย MIDI ของพี่แม็กกี้มา เข้านะครับนะครับ มันจะสลับกันคือเข้า in นะครับตรงนี้ให้ดูชัดๆเข้า in นี้นะครับ แล้วจากตัวอื่นต่อยังไงก็คือ out ออกไปก็คือส่งออกไป เข้า in นะครับของตัวต่อไป นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วจาก out นะครับก็ไปเข้าตัวต่อไปแบบนี้เหมือนกันเลย in เข้า out out เข้า in นะครับ คือ MIDI เนี่ยมันจะสลับสลับกันอยู่แล้วนะครับ อ่ามันจะเป็น out ไป in in ไป out อยู่แค่นี้เองครับ อ่าแล้ว สายนะครับสายแจ็คนะสายแจ็คก็ตอบเหมือนปกติเลยเหมือนก้อนปกติเลยก็นี่ in out in out อะไรอย่างงี้นะครับต่อเรียงกันมาเลยนะครับก็ผมจะเรียงแบบนี้ก็คือนี่เลยนะครับตัว โอ ดี แล้วก็เป็นตัวเขาเรียกว่า ไอ อาร์ สองร้อย ก็คือ แอมบวก ไอ อาร์ Cabinet นั่นเองนะครับ อ่านี่ครับอันนี้สามารถจะเขาเรียกว่า สามารถที่จะ loop ได้ด้วยในกันครับ แต่ว่าอันนี้นะครับผมต่อเพื่อทดลองอตัว MIDI ก่อนนะครับ อ่าต้องบอกงี้นะ ต่อทดเพื่อทดลองตัว MIDI ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องเอาอ่าอ่า เอ็ม ดี สองร้อย กับ Delay เนี่ยนะครับ นะ ไปไป loop เข้าตัวนี้นะครับไป loop เข้าเพราะว่า มันจะได้เขาเรียก send return เออไม่ใช่ loop ดิ send return เข้าไปนะครับ มันจะสมบูรณ์แบบ เอาไว้คือเรียกว่าเอาไว้หลัง amp ประมาณนั้นนะครับ มันจะแบบว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยกันนะครับ อ่าประมาณนั้น อันนี้คือคือต่อให้ดูแบบ คร่าวๆก่อนนะครับนะเวลาผมเลื่อนเนี่ยนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ สังเกตไฟเห็นไหมทุกตัว นะครับ จึ๊กอ่านะครับเห็นไหมมันก็จะกระพริบตาม ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วนะต่อไม่ยากนะใครมีคำถามอะไรก็ถามได้จริงๆต่อไม่ยากก็คือสาย MIDI มาพ่วงกันแค่แค่นั้นเองครับสาย MIDI พ่วงกันจบแล้วก็สายเอ่อ in out แค่นั้นเองครับต่อเหมือนก้อนทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรยากเลยแต่ว่าการเซตโปรแกรม นะครับก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเปิดปิดตัวไหนนะครับอ่า อันดับแรกเป็นเสียง clean นะครับก็อาจจะต้องแบบเป็นเสียง clean เป็นอะไรเปิดปิดอะไรยังไงก็ ก็ตั้งต้องตั้งค่าเอาตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาดูด้วยนะ <laughs> นะครับนี่นะ ก็ถ่ายไว้ให้ดูเลยนะครับ จริงๆพวกนี้ขยับได้หมดแหละนะครับเพราะว่าเราปรับไปแล้ว <laughs> นะครับมันไม่มีผลอยู่แล้วมันเหมือนเขาเรียกว่า multi นะครับเป็นก้อนแบบ multi ก็คือสามารถจะ save เป็น memory ได้นะครับ นะครับป้องกันเวลาแบบว่าเอ้ยใครมือไปโดนอะไรเงี้ยนะครับมันก็ save ของมันเป็นโปรแกรมของมันอยู่แล้ว ตรงนี้ถ้าไปโดนก็ไม่มีผลอยู่แล้วครับนะฮะ นอกจากเราจะ on off แค่นั้นเองครับ ครับประมาณนั้นหรือว่าปรับใหม่อะไรเงี้ยนะครับเออประมาณนั้นหมายถึงว่าถ้าถ้าเราแบบเฮ้ยซุกซนแบบเฮ้ยไปไปเร่งอันนี้ขึ้นอย่างเงี้ยสมมตินะ อ่าเราก็แค่เหยียบใหม่แค่นั้นเองครับโปรแกรมเก่าๆก็จะเข้ามานะครับเป็น preset ไปนะครับผมจะ set up ให้เป็น preset เนาะอ่าย้ำอีกที preset ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเสียง clean สอง clean chorus สามเอ่อเสียงแตกเอ่อเป็นเป็น crunch crunch นะครับสี่เสียงแตกแล้วก็ห้าเสียงโซโล่นะครับ อ่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะไม่ยาก <laughs> ไม่ยากแต่ก็งมกันเป็นชั่วโมงเมื่อคืน <laughs> นะครับอ่ะโอเคก็เป็น การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่แล้วกันนะครับที่ Jumboh Guitar Fire เนี่ยได้ ตั้งใจนะจะนำเสนอแล้วกันนะครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับนะก็อาจจะในเรื่องของเสียงอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับนะผมก็ด้วยเวลาด้วยมันจำกัดจริงๆเดี๋ยวยังมีชุดต่อไปอีกนะนี่ยังมีชุดก้อนต่อไปอีกเพียบเลยนะครับรอเจาะคิวให้รีวิวอีกเพียบเลยนะครับอ่ะโอเคยังไงก็ ขอบคุณนะทุกการกดไลค์ทุกคำแนะนำทุกคำติชมด้วยเลยกันนะครับนะเร็วๆนี้นะครับครั้งหน้าต่อไปนี่น่าจะเจอกันที่ไหนนะ น่าจะเจอที่หัวหินหรือเปล่านะนะครับต้องต้องดูก่อนนะต้องดู ความต้องการก่อนนะครับว่ามีความต้องการมากน้อยเพียงใดยังไงเนาะอ่าเราจะได้ไปแบบจุกๆจัดให้จุกๆคุ้มๆกันไปเลยนะครับอ่ะ โอเคจัดไปครับผมนะอ่ะโอเคครับ